ครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาชมสีผึ้งของอาจารย์นะฮะวันนี้อาจารย์ทำสีผึ้งสีผึ้งชื่อสีผึ้งอะไรนะกระมวลกระมวลขมเมาขมเมา
มนต์เสน่ห์กมล ครับกมลเสน่ห์
นะฮะ กระมวลเสน่ห์ขมเมาเป็นสีผึ้งผีตายโหงนะฮะเป็นสีผึ้งที่ชาวเขมรถ้าเป็นมนต์ดำนะมันต้องมีสีผึ้งมีน้ำมันนะฮะแต่วันนี้เรานำเสนอสีผึ้งประมาณเดือนห้าเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะฮะเราเราก็จะเอามานำเสนอกับผู้ชมหรือผู้ติดตามในช่องของเรานะฮะเดี๋ยวเขาดูใกล้ๆแล้วกันนะฮะอันนี้สีผึ้งนะฮะมีอะไรมั้งครับให้อาจารย์อธิบายดิผสมอะไรมั้ง
อันนั้นដាក់អីខ្លះលោកគ្រូ
ចង់និយាយសំដារបស់នេះបើនិយាយដល់ទៅលៀបមើលលៀបអីនិយាយទៅពិភពស្នណិតគេឃើញគេញ៉ាំព្រឹមញឹម ក្រោះទៅ ណា
เอาไปใช้อ่ะ เอาไปทายตรงปากตรงอะไรเวลาเรา
លៀប
อ๋อตรงปาก
พูดวิจาอะไร
បោះគ្នា បើទៅ
อ๋อเวลาเราพูดจาเรามีเสน่ห์มีคนรักคนชอบ
มีเขารักเขาชอบ ขายของดี
นะฮะขายของดี
វាប មិននិយាយគេសហស្ដាប់ជឿស្ដាប់
ครับ ให้ลีไอ้คล้ากระมูลนึง
ជឿ ចង់និយាយសំដៅថាមានច្រើនមុខបើនិយាយដល់ទៅ ប្រាំបី មុខ
มีข้าวผสมหลายอย่างนะ
อ๋อผสมหลายอย่างเลย
ครับมีวานมีอะไรหมดอ่ะ
นะฮะอันนี้เพื่อคือ คือสีผึ้งที่เป็นผีตายโหงเลย
ครับ
นะฮะเรียกสีผึ้งอะไรนะกระบวนขมเมาขมเมา
กมลสนาย
បាទបាទ បាទ
กระบวนเสน่ห์ขมเมาขมเมา
ครับ
បាទ បាទបាទ
นะฮะอันนี้คือสีผึ้งเดือนห้านะฮะเราจะทำทุกวันพระนะฮะต้องต้องวันพระจะเป็นวันพระใหญ่ที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็สีผึ้งของที่อาจารย์งั่นออกมานะฮะใช้เรื่องค้าขายการงานหน้าที่ได้หมดเลยเจรจาต่อรอง
ครับ
เอ่อวนซ้ายวนขวาเวลาทาปากของเขมร
ก็ ก็เหมือนกัน
อ๋อวนเอ่อวนขวาตามเข็มนาฬิกานะฮะหรือทาตามตัวให้คนอื่นรักคนอื่นชอบนะฮะ
ทาตรงไหนก็ได้ ครับ
A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูสีผึ้งใกล้ๆเลยนะฮะอันนี้สีผึ้งเนาะ นะฮะแล้วอาจารย์ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะตอนเอ่อตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ
โอ้เขา ประมาณห้าชั่วโมงแล้วนี่ยังไม่แห้งอ่ะ
ประมาณห้าชั่วโมงอ๋อยังไม่แห้งเลยวันนี้เราเราได้นำเสนอของดีๆหรือของแท้ๆที่เขมรนะฮะเป็นสีผึ้งขมเมาขมเมานะคือสีผึ้งผสมหัวเชื้อของสายพายด้วยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ
ครับ
นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาที่ พัทวองนะครับตอนนี้เราได้อยู่บ้านอาจารย์งั้นนะฮะ เรานำเสนออะไรฮะวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
สีผึ้งเสน่ห์
อ๋อสีผึ้งเสน่ห์นะฮะเป็นสีผึ้งกระบวนขมเมาขมเมาอันนี้ก็คือเป็นภาษาเขมรกระบวนแปลว่าสีผึ้งนะครับขมเมาขมเมาว่ามนต์ดำ ผีอะไรอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมฮะอันนี้คือการตั้งใบสีของทางเขมรเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมีสีผึ้งเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยฮะสีผึ้งวันนี้เราทำตอนวันพระใหญ่เลยเนาะที่ผ่านมาแล้วก็มาเคี่ยวแล้ววันนี้ก็มาหุงกันอีกทีนะฮะ
ครับ
ตอนเช้ามืดอันนี้เราทำตอนตีอะไรมั้งอะที่เช้ามืดอะ
ประมาณตีสามนั่นแหละ
อ๋อประมาณตีสองตีสามนะฮะช่วงช่วงเปลี่ยนจันทรคตินะฮะคือเริ่มวันใหม่นะฮะอาจารย์งั่นก็จะใช้มนต์พิธีขลังๆเลยนะท่านผู้ชม เราภูมิใจนำเสนอของดีๆนะครับ จากใจ A Black Magic Thailand นะครับ ของที่สำนักเรานะฮะของที่สำนักเราก็จะมีสีผึ้งนะครับ แต่เป็นผสมอะไรบ้างอ่ะในนี้พี่อ้วน
ผสมหวานหลายอย่าง
ผสมว่านหลังอย่างอ่าเดี๋ยวพี่อ้วนมองกล้องนะครับ
ครับ
ช่วยช่วยมองกล้องหน่อยอ่าทักทายท่านผู้ชมท่านที่อยู่ทั่วโลกนะฮะเรายินดีนำเสนอสีผึ้งขมเมาขมเมานะฮะขมวลขมเมาขมเมาก็คือสีผึ้งรันจวนของเขมรเลย แต่เป็นสายพายนะฮะเอาไปใช้ของไม่เข้าตัวนะครับ วิธีทาก็ยังไงพี่
ทา
รูปเอารูปขวามือทาปากทาหน้า
ปากปากครับผมครับ
หรือทาของกินของใช้ก็ได้เนาะหรือทาละห้างร้านแล้วจะมีคนมาติดขายของ
ครับ ของขายของ ทาตรงไหนก็ได้ครับ
อันนี้ชะงันชะงันเลยใช่ไหม
ครับ
ปังๆเลยนะฮะให้ท่านผู้ชม
បានលក់ មិនได้មិនได้ ស្លៀកបេះបេះទៅ លៀបឲ្យ បាក់ណា
ขายของไม่เคยดีเอาไป
ขายของ
បានលក់មិនได้យកទៅ
แปะ
อืม
ទៅបែប បែបទៅ
แปะตรงของอ่ะ
อ๋อแปะแปะตรงของได้อ๋ออันนี้ไปทาอย่างนี้ใช่ไหม
ត្រូវ ប៉ាត់តិចតិច ទៅ ទៅ
ครับ
ប៉ា ប៉ាប៉ា
สมมติผู้หญิงนี่แฟนไม่รักนี่ทาที่ตัวได้เลยใช่ไหมลองถามอาจารย์ดิ
ครับ អានឹងលេបបើមនុស្សស្រីឲ្យប្តីស្រឡាញ់លេបខ្លួន
បាបាលៀបតាមបុំមិនជើ
เออ
ខាងនេះស្ដី
ทาตรงนี้ตรงนี้
อ๋อทาตรงนี้ตรงนี้แล้วให้แฟนกอดหอมแก้มนี่ติดหมดเลย
ครับ ครับ
นะท่านผู้ชมวันนี้เรานำเสนอสีผึ้งสายพายของทางสำนักของอาจารย์งั่นนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอของที่แท้ๆที่เขมรนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่
ហើយយក ได้
ทราบ
ទេមិនទៅទេ
บุคคลท่านอื่นที่มาแอบอ้างสำนักเรานะฮะ
ខ្លាចពោះ ពេល វេលា
មិនได้ទេ
ลองถามได้เลยว่ามีสีผึ้งตัวนี้ไหมถ้าไม่มีแปลว่าแอบอ้างแล้วนะครับ
មកតែ
ใช่ไหมพี่อ้วน
ครับ
นะฮะแล้วมี เป็นที่นิยมของทางเขมรเลยเป็นแต่อาจารย์จะไม่เปิดตัวกันมาก เราไม่อยากเปิดตัวกันแรงครับแต่ต้องเอาของเราไปใช้ก่อน เครื่องรางเอาไปใช้ก่อน จะได้รู้ว่าไสยศาสตร์มีจริงไหมพี่อ้วน
มีมีครับ
อ๋อมีเหรอ แล้วอาจารย์กำกับด้วยคาถาอะไรมั่งอ่ะลองถามหน่อยดิ
อันนี้ปลากระทาอีกครับ
ចង់និយាយសំដៅមុនខ្ញុំប្រើប្រាំពីរមានមហានិយមហើយមានមើ បាត់ត ម៉ាំង
โอ้กระทาเจ็ดอย่าง
อ๋อคาถาเจ็ดอย่างเนาะทำเจ็ดอย่าง
มนต์เสน่ห์เจ็ดอย่างครับ
เสน่ห์เจ็ดอย่าง มหานิยมเจ็ดอย่าง
ចង់និយាយថា
นะฮะ
បាក់ត មើបាក់តម៉ាំងអីហ្នឹងនោះ
อืม อืม
ចង់និយាយសំដៅ ថាទុះស្លាប់
ทา เมยใหญ่ๆกระทา
อ๋อคาถาใหญ่ๆคาถาสุด
จานนี้เรียบร้อยจ้ะ
แล้วถ้า อ่าแล้วถ้าคนไม่มีคู่เอาไปใช้ได้ไหม
มี
มีเหรออ่าแล้วหนุ่มๆจุดพวก
ครับได้ใช้
เค ที วีคาราโอเกะ
ใช้ไม่ห้ามไม่ตอมหรอก
อ่าคนกลางคืนนะเหมาะเหมาะเหมาะมากเลยนะฮะ
นี่เลือกเคยเรียบไป
ถ้าจะเอาไปใช้นะฮะ
เอาตังสมัครเขา
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย เดี๋ยวเราตั้งพานครูนะฮะ วันนี้วันพระเอแบ็กเมจิกดันด้นกันมาเลยนะฮะ ออกมาจากกรุงเทพตีห้าเลยนะครับ เราได้มาลุยกันจริงๆ สัมผัสชีวิตของคำว่าไสยศาสตร์มนต์ดำที่เขมรโดยตรงเลยนะฮะท่านผู้ชมนะพี่อ้วนนะพี่อ้วนเข้ากล้องหน่อยดิ
ครับ
มาใกล้ๆหน่อยอ่าเชิญชวนคนที่คนเขมรหรืออาคนต่างประเทศหน่อยพูดเป็นภาษาเขมรเลย สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนได้มาเจอของจริงหรือประสบการณ์จริง ๆที่ประเทศกัมพูชา
បើ អ្នកណាមាន បញ្ហាសូមអញ្ជើញមករកអាចារ្យអេ
ครับผมผม
ครับอาจารย์งานนี้ดีมากขายของไม่เคยดีแฟนมีปัญหา
อือฮึ
ไม่รักไม่ลง
ไม่รักไม่หลงก็มาเอามาช่วยนะฮะสีผึ้งเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะฮะนี่ยังเดือดๆอยู่เลยนะอันนี้เคี่ยวกันเมื่อคืนเองทำพิธีแต่ว่า
ก็เอาครับ ครับยังไม่ ร้อนอยู่ทำ
อาจารย์ก็ทำพิธีตอนเช้านะฮะเราไม่ได้มาถ่ายเรื่องมนต์พิธีอันนี้อาจารย์ก็ไม่อนุญาตเพราะเขาใช้สมาธินะฮะ อาจารย์ฟั่นเป็นอาจารย์ที่ไม่ค่อยพูดนะครับแต่เขามีจิตที่แรงกล้ามากเลยทางด้านไสยศาสตร์เคยบวชเป็นพระอยู่นะครับอาจารย์นะฮะให้อาจารย์เชื้อชวนเป็นภาษาเขมรเข้ามานะฮะ พูดเป็นภาษาเขมรพี่อ้วนบอกเลย พูดขังๆภาษาเขมรให้มา
និយាយ ជាខ្មែរបីបួន ម៉ាត់ទៅ
ใช้ตัวนี้
ឲ្យមកប្រើកមួនប្រើអី
ទីរបស់នេះខ្ញុំចង់និយាយសំដៅថាវារបស់គេស័ក្តិសិទ្ធិទេបើនិយាយ ដល់ស្លនេះគ្រប់
អូ អាចារ្យ บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ទាំងអស់ណា
ศักดิ์สิทธิ์มากอันนี้ต้องลองไปใช้นะฮะ
ឃើញ ទៅថ្ងៃសិលថ្ងៃ អីកំណត់ ទាំង អស់ណា
อันไหนที่ดีอ่ะเราก็แนะนำว่าดีอันไหนที่ไม่จริงเราก็ไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมลอง นะครับวันนี้เราดีใจมากเลยนะฮะนะฮะอาจารย์ก็ทำของจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ
มีมีว่านอะไรมั่งหลักๆอ่ะ
เขาบอกว่าหลายอย่าง
อ๋อว่านหลายอย่างว่านดอกทองเขมรว่านว่านมหาเสน่ห์ต่างๆนะฮะอยู่ในนี้แล้วมีน้ำมันอย่างดีเลยเนาะแต่ที่อาจารย์เก็บพวกของที่เป็นพุทธคุณมหานิยมแล้วใส่เข้าไปในนี้เลย
ครับ ครับ น้ำมัน
นะฮะ นะฮะท่านผู้ชมเรามีความยินดีมากเลยนะครับขอเชิญคนทั่วโลกหรือสมาชิกที่ติดตามในช่อง A Black Magic Thailand นะฮะ
នេះទុក នេះ សិនទៅ
นะฮะ
យកទៅមិនទាន់កើតទេ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์สวดหน่อยครับอาจารย์ครับสวดหน่อยครับมาใกล้
សូត្រ សូត្រ
យ៉ាងតិចក៏ពីរថ្ងៃ
ๆอ่า
បាទ
อ่าสวดเลยครับให้อาจารย์สวดขังๆเลย
នមោតស្សៈភគវតោ រៈតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោរៈតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអភិសេកេសពពុទ្ធានំអកបតោកាយកម្មងវាចាកម្មងបតិខណងបតិខណងមโนកម្មងបណៃធីទេបតិខណាបតិខណានិកត្វានលភន្តទេបតិខណអភិសេកេសពពុទ្ធានំអកបតោកាយកម្មងវាចាកម្មងបតិខណងបតិខណងមโนកម្មងបណៃធីទេបតិខណាបតិខណានិកត្វានលភន្តទេបតិខណអភិសេកេសពពុទ្ធានំអកបតោកាយកម្មងវាចាកម្មងបតិខណងបតិខណងមโนកម្មងបណៃធីទេបតិខណាបតិខណានិកត្វានលភន្តទេបតិខនេឧមសារកាលិនថោការវេខណ្ឌំរងសុតតាំងសុតថ្វាទឹមជេងគ្រូសារកាកែវអើយអ្នកណរំភើយបញ្ចូលចេញផងតឡាយក្រវងលេញឹមសារកាប្រំលិនថងរីរានិផងទាំងឡាយស្នេហានឹកអញ្ចចិត្តដានីពុទ្ធនមអមទីស្វហទីមត្រីស្រីស្រឡាញ់រៀមពីណាញ់រៀមពីភ្នងទងបូមិត្តទប់ទល់មុជាគ្រូកាន់កែវមាសរំភើនចិនលើគ្រូអញក្រៅទីប្រាក់គ្រូដាក់អញជាអះអោយនាងស្មាត់អូស៊ីអ៊ំសវណ្ណតែគ្រូសោកលើហឹងគ្រូសឹងលើតគ្រូអើយកុំសកកមួយរយកៅពឹសពុកចាំចូលទឹកធំច្រឡំទឹកថ្មីទឹកដែលស្រីចំណេះដែលស៊ីថ្ងៃងាយជ្រាជ្រាភ្នែកតែងគួយកូនមើលផ្លោកបិចណោះគោអើយសំណោះនាងស្រីយំជីងពីងទៅក្រុមលុបឈើសំកៃស្លឹកឲ្យឆាប់ប្រញាប់ប្រងណៃបងតនាកំអរបួតពូជតនាកំអយរោសាយ
ให้อาจารย์ โอเคนะครับอาอาจารย์ทำพิธีนะฮะอันนี้คือ sample นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูช่องผมอ่ะแล้วสนใจจริงๆอ่ะเรามีนำเสนอที่นี่แห่งเดียวนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นที่บอกว่ามีสีผึ้งอ่ะเราบอกจากอาจารย์งั้นอ่ะ ไม่ใช่นะครับ ต้องตรงนี้นะครับ ต้องตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีคนมาแอบอ้างใช่ไหมพี่อ้วน
អឺ
นะฮะเพราะเรา เป็นต้นกำเนิดของที่นี่เลย หรืออาจารย์จะทำด้วยใจจริงๆนะฮะเอาไปใช้ด้านเสน่ห์ด้านมนต์ดำมหานิยม ค้าขายไม่ได้หรือการงานไม่ดีนะฮะใช้ทาปากเจรจานะฮะ
ទៅទៅ លោក កាត់ធូបកាត់អីចឹង
สนใจเรามาคุยกันได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ สอง สอง สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า เดี๋ยวผมจะวางแปะไว้ที่หน้าเพจนะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม
អានេះ។